เนี่ยน้องที่เขียนว่ารอด้วยอ่ะนะเองทักคนนั้นไปดิพี่ปักหมุดให้แล้วน่ะหนึ่งนาทีมันจะหายอ่ะพี่ปักหมุดให้แล้วเองทักคนชื่อนั่นแหละเองทักชื่อคนนั้นแหละไป
ขอบคุณกดติดตามสุดหล่อ
น้องชาย ทักชื่อคนนั้นแหละไป
เขาไม่ตอบ
เองทักไปแล้วปะไอ้เจมไปรับเพื่อนน้องมันก่อนดิมันทันอยู่แล้วเว้ยเนี่ยห้าพันห้าเองเองไปรับเพื่อนมันหน่อยก่อนดิน้องมันทัก
อีกเจ็ดร้อย
น้องมันทักเองไปแล้วอ่ะเจมเองไปตอบมันหน่อยแล้วก็
ใครก็ได้มารับหน่อยครับ
แล้วให้มันส่งชื่อให้อ่ะไปรับไม่ได้หรอกน้องชายเองต้องขับเรือมาเองครับ
เรือแตก
ผู้กรรมเองต้องช่วยตัวเองระหว่างมันไปรับ
ช่วยลงดันหน่อยครับ พี่ตีอะไรครับ
หาพึ่งน้องตีให้พึ่งกูแม่งไม่ออกสักอันไอ้เหี้ย
ตอนนี้สี่พันแล้วครับ แต่เรือแตก
โอ้ยทำไงดีวะเองใช้หาว่ายน้ำมาดิน้องใช้ skill ขับมาน่ะใช้ skill อะไรก็ได้น่ะมาน่ะใช้ skill ทุ่นแรงอ่ะมาน่ะเออมันไปรับไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันจะแต่มันจะเป็นหนักกว่าเดิมไงน้อง
ไปได้ยังครับ
ยังยังรอก่อนรอก่อนรอเพื่อนก่อนรอคนเข้ามาเต็มก่อนน้องรอ
ขอดูเข็มทิศกันหน่อยพี่
รอคนเข้ามาสิบสองคนก่อนห้าพันครับห้าพันห้าพันอยู่ห้าพันน้องอยู่กิโลที่ห้าพันครับเอ็งเปิดหาคีมองดิวะ
โสดแล้วครับ
ส่งแล้วครับโอเคเจมน้องมันส่งชื่อไปละรับเพื่อนมันด้วยเด้อน้องมันส่งชื่อเองละรอคนเข้ามาเยอะๆก่อนน้องรอคนเข้ามาเยอะๆก่อนเนี่ยสองสี่หกแปดสิบเนี่ยคนในประเทศตั้งสิบกว่าคนเนี่ยเนาะสิบคนเนี่ยเราคนมาบนเกาะให้เยอะๆก่อนแล้วค่อยกดอ่ะถ้าช้าจะทำนานไปก็ไม่ดีนะ
ขอบคุณกดติดตามสุดหล่อ
เนี่ยพี่อยากให้น้องไอ้คนนี้มันได้เนี่ยเนี่ยน้องหมีภูน่ะพี่อยากให้น้องมันได้ด้วยเนี่ยพี่อยากให้น้องมันได้ด้วยเนี่ยเอ็งเข้ามาดิน้อง
ขอบคุณกดติดตามสุดหล่อ
เดี๋ยวเอ็งไปเพิ่มเพื่อนมันดีแล้วก็ให้มันเข้าเซิร์ฟมาเนี่ยพี่อยากให้มันได้ด้วยว่ะไอ้คนที่ชื่อหมีภูอ่ะ
เปิดฮาคิละไม่เจอพี่
มันไกลเกินดิน้อง มันไกลเกินดิ เปิดฮาคิแล้วไม่เจอมันไกลเกินดิ มึงต้องขับมาใกล้ๆก่อน อยู่กิโลที่ห้าพันนะน้องชายเนี่ย อยู่ห้าพันครับ นะสมมติเราไป สมมติเราไปข้างหน้า เนี่ยเราไปหาข้างหน้าเนี่ยห้าห้าสามหกน้อง
ผมมา ห้าพันสี่ร้อย แล้วนะครับ ยังไม่เจอ
ไปผิดทางแล้วรั่วน้อง เอ็งรั่วแล้วน้อง เอ็งไปผิดทางนั่นน่ะ เอ็งไม่เปิดไอ้ฮาคิมองวะน้อง มันน่าจะเจอแล้วนะ ห้าพันสี่ร้อยมันน่าจะเจอแล้วนะ เกาะคือซึเนะก็เกิดเนี่ย อยู่ติดกับเกาะคือซึเนะเลยน้อง เกาะเลเวทานอ่ะติดกันเลยเนี่ย อยู่ติดกับเกาะใหม่เลยครับ
ไม่เห็นครับ
อยู่ติดกับเกาะใหม่เลย โหน้องไม่เห็นได้ไงวะ มึงไปผิดทางแล้วน้องชาย อยู่ติดกับเกาะใหม่อ่ะ มาดิเนี่ย ห้าพัน
ในเกมพี่ชื่อว่าอะไรครับ
ห้าพัน ห้าพันสองเนี่ย
ตามเพื่อนมาครับ
โอ้ เอ็งไปตามเพื่อนมันก็ผิดดิน้อง เอ็งไม่ขับมาเองวะ เอ็งก็ใส่ผ้าคลุมอ่ะ ใส่ผ้าคลุมคาตาน่ะ แล้วก็มองมาน่ะ เอ็งใส่ผ้าคลุมคาตาที่มันเปิดฮาคิแล้วก็มองไกลขึ้นน่ะ ใส่ผ้าคลุมคาตาแล้วก็เปิดฮาคิมองมาน่ะน้อง มันจะมองไกลขึ้นนะผ้าคลุมคาตาน่ะ
ไม่เห็นเลยครับ
ไม่เห็นก็ ไม่รู้ว่าน้องพี่ก็ไม่รู้จะช่วยเองยังไงเด้อ
เฮ้ยผมทำเทียได้แล้ว
ถ้าไม่เห็นพี่ก็ไม่รู้ว่า
เปิดแล้วพี่
ถ้าไม่เห็นพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าจะช่วยเองยังไงอ่ะเองก็
ฮาคิผม วี สองด้วย
เออ วีสองมันต้องมองไกลขึ้นดิ มองไม่เห็นได้ไงวะ
ไม่เจอ
เนี่ย ห้าพันห้าร้อยน้อง ไม่เจอได้ไงวะ มึงรั่วปะเนี่ย ห้าพันห้าร้อย ห้าพันอ่ะน้อง เองเข้ามาถูกเซิร์ฟปะเนี่ย เหี้ยอะไรฉลามเกิด เกิดตรงไหนวะ ตัวฉลามเกิดจะบ้ากันละมั้ง
พี่ฟูมูลแล้ว
เองไม่เห็นหรอว่าพี่ทำอะไรอยู่น้อง
มาเลย
ไม่ไปครับ
ผมหาชีวีสองก็ยังไม่เจอ
โอ้พี่ไม่รู้หรอกเด้อน้องว่าพี่จะช่วยเองยังไงเด้อมันก็อยู่กิโลที่ห้าพันน่ะเองก็หาให้เห็นเด้อเว้ยพี่ไม่รู้ว่าพี่จะช่วยเองได้ไหมน่ะเอ้ยตีฉลามช่วยน้องมันดิไม่ก็ไอ้เหี้ยสงสารน้องจัดเอ้ย
พี่สัญญาแล้วไง
เองไม่เห็นแล้วพี่ทำอะไรอยู่น้องพี่ทำอะไรอยู่น้องชายตอบหน่อยสิตอบพี่ให้ชื่นใจหน่อยสิว่าพี่ทำอะไรอยู่
ตีฉลาม ในเกมที่ชื่อว่าอะไร ยากเล่นด้วย
เข้ามาเลยครับ
ไม่ทันแน่
หาว่าฉลามสองตัวเหรอผมมันจะตายกันหมดแล้วเนี่ยน้องมายังเฮ้ย
ไม่เล่นแล้ว ตาย
โอ้ยกูจะตายแล้วเนี่ยน้องโอ้ what the fuck เอ้ยเนาะเอ้าอะไรของหมีภูวะน้องเองส่งชื่อมายังเนี่ย
เข้ายังไง
ไอ้น้องหมีภูเองส่งชื่อให้พี่ยังวะเองส่งชื่อไปให้น้องพี่ยังที่ชื่อว่า ดี โอ เอ็น น่ะน้องไอ้น้องหมีภูทำไมมัน
ใครตายพาไปหน่อยครับ
น้องหมีภูทำไม
ส่งไปแล้วเขาไม่ตอบ
เฮ้ยเจมเองไปตอบมันหน่อยเฮ้ยเจมน้องรักไปตอบน้องมันหน่อยดิพี่ก็เป็นคนผิดในสายตาแต่พี่ก็เป็นคนผิดหรอกไปตอบน้องมันหน่อยดิน้องเจมพี่ไม่มีให้ใครกดหรอกทันอยู่แล้วแหละเนี่ยตายหากันหมดแล้วเนี่ยเห็นปะไปรับเพื่อนมาหน่อยดิมันโอ้พี่ก็เลยเป็นคนผิดเลยเอาทีนี้เอาไปรับเพื่อนมาหน่อยดิ
ขอบคุณกดติดตามสุดหล่อ
รับแอดหน่อยครับ
เล่นค่อยเข้ามาใหม่น้องเจมส์มึงทันอยู่แล้วแหละเรือเร็วก็มีอ่ะผลโมจิเองก็มีอ่ะว่ายน้ำมาแป๊บเดียว แม่มหายหมดแล้วเนี่ย
อยากได้ tier สองถึง tier สาม
หายหมดแล้วเนี่ยคนเนี่ยเอา ไอ้เจมไปรับน้องมาหน่อยดิเจม
ขอบคุณกดติดตามสุดหล่อ
กำลังไปครับ
ไอ้เจมเองไปรับเพื่อนหน่อยดิโอ้
ขอบคุณกดติดตามสุดหล่อ
ย
ขอบคุณกดติดตามสุดหล่อ ขอบคุณกดติดตามสุดหล่อ ขอบคุณกดติดตามสุดหล่อ
รับแอดหน่อย
ขอบคุณกดติดตามสุดหล่อ ขอบคุณกดติดตามสุดหล่อ
เองจะตายหากันหมดแล้วเนี่ย เองจะตายกันหมดแล้วเนี่ย โอ้ยเหี้ย
ขอบคุณกดติดตามสุดหล่อ
โอ้ห่วย
ขอบคุณกดติดตามสุดหล่อ
น้องมึงอย่าไปตีฉลามนะเว้ยเดี๋ยวตายนะ โอ้ฟ้ามันยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นนะเนี่ย
เรือจะแตกอีกแล้วครับ